หน้าจอ Harmony ST6 จาก Schneider Electric ใช้กับงานประเภทไหนได้บ้างนะ แล้วนำมาใช้กับรุ่นไหน แล้วถ้าเปลี่ยนจะยากไหมนะ มาฟังจากพี่โต้งผู้เชี่ยวชาญทางด้าน HMI กันเลยค่ะ
ลูกค้าอาจจะคุ้นเคยนะครับกับจอของ Schneider นะครับ Magelis นะครับแต่วันนี้นะครับเราได้เปลี่ยนชื่อเป็น Harmony แล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับเรามารู้จักกับหน้าจอ Harmony ST6 นะครับ ST6 เรียกได้ 2 อย่างนะครับผมหน้าจอ ST6 เนี่ยเหมาะกับงานประเภทไหน ถ้าดูจากชุด demo พวกนี้นะครับจะเป็นคำตอบเลยนะครับจะเห็นว่าพวก VSD นะครับ PLC หรือว่า Motion Control เนี่ยจะต้องเป็นสินค้าของ Schneider เหมือนกัน ถามว่าทำไมนะครับ เพราะการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์แต่ละชิ้นในนี้นะครับจะใช้ Modbus เหมือนกัน ซึ่งมันก็จะง่ายนะครับ ถ้าหากว่าเราใช้หน้าจอ ST6 เราจะเปลี่ยนจากรุ่นเก่าเนี่ยมาใช้หน้าจอ ST6 เนี่ยมันเหมาะกับรุ่นเก่ารุ่นไหนนะครับ ก็เป็นหน้าจอ standard ของ Magelis เลยนะครับ ก็คือรุ่น GTO นะครับ สามารถนะครับเปลี่ยนมาใช้หน้าจอ ST6 ได้โดยผ่านโปรแกรมแล้วก็วิธีการทำง่ายๆเลยนะครับ ซึ่งวันนี้อีกแล้วนะครับ พี่จะให้พี่หนุ่มพงษ์พันธ์นะครับช่วยสาธิตวิธีการทำนะครับ การอัปเกรดว่ามันจะยากมันจะง่ายขนาดไหนนะครับ ขอเชิญพบกับพี่หนุ่มพงษ์พันธ์ได้เลยครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแปลงโปรเจกต์ใน Visual Designer มาเป็นซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า Ecostruxure Operator Terminal Expert นะครับขั้นตอนทำยังไงนะครับ มาดูกันนะฮะอย่างแรกนะครับเราต้องเปิดโปรเจกต์ที่เราจะทำการ convert ขึ้นมาก่อนนะฮะอย่างในตัวอย่างอันนี้นะครับผมก็จะมีโปรเจกต์หนึ่งอัน ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะทำการ Export Project ก็คลิกขวานะ แล้วก็เลือก Export Project เราจะได้ไฟล์นามสกุล DAT ไฟล์มา 1 ไฟล์ จากนั้นกด Save นะฮะเมื่อได้ไฟล์เรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็มาที่ลิงก์ด้านบนตามนี้เลยนะครับทำการเลือกไฟล์โปรเจกต์ของเราที่เป็นนามสกุลจุด dat นะครับแล้วก็กด Open ทำการอัปโหลดโปรเจกต์ขึ้นไป เมื่ออัปโหลดโปรเจกต์เสร็จปุ๊บนะฮะก็จะทำการ start conversion เราก็จะได้ไฟล์มา 1 ไฟล์นะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดลงมา ไฟล์ที่ได้จะเป็น zip ไฟล์นะครับ ขั้นตอนถัดไปเนี่ยก็ต้องทำการแตก zip ไฟล์ตัวนั้นออกมานะเข้าไปดูในโฟลเดอร์ที่แตกมาก็จะเห็นไฟล์อยู่ 2 ไฟล์จะเป็นไฟล์ของ OTE 1 ไฟล์ แล้วก็ไฟล์ report 1 ไฟล์ ก็ทำการเปิดโปรเจกต์เลยนะครับ โดยการดับเบิลคลิก ตัวโปรเจกต์ที่เราได้รับมา ตัวโปรเจกต์เนี่ยแปลงมาจากเวอร์ชัน3.1 แต่ว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เป็น 3.3 ก็ทำการอัปเดตไปเลยครับ ก็จะเห็นนะครับว่าตัวโปรเจกต์ที่เขาแปลงให้เนี่ย ไม่ได้เป็น ST 6000นะครับแต่ว่าเราต้องการแปลงเป็น ST 6000 เพราะฉะนั้นต้องทำการ เปลี่ยนฮาร์ดแวร์นิดนึงนะก็ไปเลือกที่ Target แล้วก็มาเลือกที่รุ่น ST 6000นะในเคสนี้ผมเลือกเป็นรุ่น 6400นะ จากนั้นก็อาจจะเช็คดูหน้าสกรีนที่เขา convert มาให้ว่ามันตรงกับตัว Backup Project ที่อยู่ใน Visual Designer หรือเปล่า ก็จะเห็นว่ามันเหมือนกันเลยนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ทำการ Simulation Project เพื่อที่จะเช็คว่ามี Error ไหมนะครับอย่างเคสนี้เนี่ยก็บอกว่ามี Error นะ เราก็กดโอเคไปแล้วก็มาที่ตัว Error Message นะ ตัวอย่างอันนี้ก็จะมี Error อยู่ 2 อันด้วยกัน ก็เรื่องของการเซต Password ของตัว User แล้วก็เรื่องของ Data Log นะครับ โปรเจกต์เดิมเนี่ยเขาใช้เก็บค่าลงที่ USB storage ด้วยในเคสนี้เราก็ทำการ ติ๊ก add USB storage ไป พร้อมกับไปเปลี่ยน password ของตัว user เราก็จะทำการ add user ไป 1 user นะ แล้วก็ใส่ password ใหม่ เมื่อแก้เรียบร้อยปุ๊บก็กด simulation อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเช็คว่ายังมี error เหลืออยู่หรือไม่นะ เราก็จะเห็นนะครับมันรันถ้ารันได้เนี่ยแสดงว่า error ทั้งหมด ก็ โดนเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ก็พร้อมที่จะดาวน์โหลดลงหน้าจอครับขอบคุณครับ
จากที่ดูก็ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าทำตามขั้นตอนที่พี่หนุ่มแนะนำมาค่ะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้านะครับใช้จอ GTO นะครับ อยู่ในโรงงานอยู่ใน plant นะครับอยู่ในสำนักงานของลูกค้านะครับและมีอาการเสียนะครับหรือว่าอยากจะอัปเกรดให้เป็นนะครับหน้าจอที่มี performance ดีขึ้นนะครับก็ขอแนะนำเลยนะครับให้อัปเกรดเป็นหน้าจอ Harmony ST6 ได้เลย สามารถสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายของ Schneider Electric ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
หากลูกค้าท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับการ Migration หรือต้องการติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ Customer Care ที่รายละเอียดด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ